โอ้นี่อยู่ร้านมุมอร่อยนะครับผม ดูราคาตามป้ายเลยนะ ถ้าใครอยากจะมากินนะครับผม เรียนเชิญได้นะครับผมดูตามป้ายเลยราคานะ นี่แล้วก็มีลายการซีฟู้ดนะ นี่ดูราคาตามป้ายเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรน่ารักจ้าดูสิ
สวัสดีครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมุมอร่อยนะครับผม พัทยานะ วันนี้พากำปั่นมาเที่ยวพัทยานะ ตอนนี้เรามากินข้าวก่อนใช่ไหม ก่อนที่เราจะเข้าโรงแรมกันใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้กำปั่นบอกว่าเห็นอะไรนะ เดี๋ยวดูดิ เห็นอะไร
เรือ
ไหน เรือไหนอะมีแต่ทะเล เฮ้ย เห็นเรือจริงๆด้วยกำปั่นดูดิ
เรือที่พังไปแล้วอ่ะเรือไททานิกอ่ะ
เรือพังไปแล้วอะกำปั่น
ถ้าเข้าเนอะใช่ไหม
น่าเศร้าจังเลยอ่ะ โอ้ ที่นี่ก็วิวสวยมากๆเลยนะ ดูสิโห น้ำทะเลลงไปเยอะเลย
คนมากินเยอะเลยร้านเนี้ย
คนเยอะไหมคะ
คนเยอะเลยโห มีริมทะเล
ดูดิน้ำทะเลแบบอยู่ไกลมากอ่ะ
น้ำน้ำทะเลลงไปนู่นนู่นนู่น
ใช่ โอ้โห แล้วมีมีเรือด้วย มีเรือไกลๆดูเลย
นู่
อืม
นนู่นนู่นเป็นเรือขับเนี่ย
ใช่ อ่ะ ตอนนี้ก็พากำปั่นมากินข้าวก่อนนะ
อันนี้มาก่อนเลยใช่ไหม
เดี๋ยว อะไรนะคะ
อันนี้มาก่อนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้นมา เดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะน้ำก็จะขึ้นมา เราก็จะเห็นได้ โอเค อย่ามารีวิวการกินอาหารของกำปั่นวันนี้ที่ร้านมุมอร่อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ
นะ โอ้ นี่นะครับเราจะมาดูพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ นิดหน่อยนะครับผมนี่ร้านมุมอร่อย จะมีโซนหลายโซนมากเลยนะ นี่โอ้โหดูดิ มีชายหาดด้วยต่อโห ตอนนี้ร้อนมาก คงไม่น่าลงไปเล่นนะเล่นก็คงแบบดำปีแน่นอนเลย โอ้มีทรายให้เดินให้เล่นด้วยนะ แต่กำปั่นยังไม่เล่นนะ เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากๆค่ะ นี่ไง เราจะบอกว่านี่ไงเห็นไหม เรืออับปางนะเป็นเรือโบราณด้วยเป็นเรือไม้ด้วยเห็นไหมโอ้โห จมมาเลยนู่นมีอีกลำนึงด้วย เดี๋ยวว่าเพื่อนๆไปดูดิมีอีกลำด้วย พาเพื่อนๆไปดูสิ โอ้ที่นี่ก็มีโซนด้านบนด้วยนะ แล้วก็มีโซนห้องแอร์ทั้งนั้นนะ เฮ้ยกำปั่นมีลงไปข้างล่างได้ด้วย ลงไปไหม เฮ้ยลงไปดูกัน มีรอยเท้าหมาด้วยหมาทะเล
หมาทะเล
<laughs> เฮ้ยกำปั่นด้วยดีมีหอยด้วย เอ้ยหอย นี่ โหกำปั่นชอบมากเลยนะหอยแบบเนี้ยดูสิ โอ้นี่ เป็นบริเวณชายหาดของร้านนะร้านมุมอร่อย แล้วก็นี่มีเรืออับปางดูเป็นเรือโบราณด้วยนะ เรือโบราณอับปางอยู่สองลำ ลำนี้ยังพอแบบว่าเป็นลำอยู่นะแต่ลำนี้เดี๋ยวว่าพังไปแล้ว ก็ปะจะลงไปโดนน้ำนะลูก เดี๋ยวจม อันนั้นอันนั้นหอยมันตายแล้วไม่ต้องโยนลงไปหรอกลูกหอยมันตายแล้ว โอ้ลมแรงมากๆเลยนะ
น้ำไหลมาด้วยอ่ะ
ใช่น้ำอย่าเอามือไปโดนน้ำน้ำ น้ำสกปรกตรงเนี้ย โอ้ลมแรงมากๆเลยเพื่อนๆดูสิ วิวก็โอเคนะ แต่ผมว่าไม่ค่อยเหมาะในการให้เด็กลงมาเล่นเท่าไหร่นะเหมือนแต่ถ้าลงมาเดินเล่นลงมาถ่ายรูปเล่นเฉยๆนี่ก็โอเคได้อยู่ โอ้แต่บรรยากาศก็โอเคอยู่นี่พาเพื่อนๆมาดูเฉยๆตอนแรกจะพาเพื่อนๆมาดูเรืออับปางนะ เรืออับปางเป็นเรือโบราณ แล้วตรงนู้นก็โอ้โหมีเรือเต็มเลยดูดิเรือหาปลาเต็มเลยตรงนั้นน่ะ
ไปดูกันไหม
มันไปไกลเกินไปไม่ได้ลูกเอาแค่นี้ก็พอแล้ว แค่ตรงนี้พอ
หอยใหญ่อ่ะ
อุ้ย อุ้ยมีหอยแมลงภู่ด้วย เปลือกหอยแมลงภู่ นี่เขาเรียกว่าหอยแมลงภู่นะครับ โอ้โหสวยงามมากเลย โอ้โหห้องน้ำที่นี่นี่สุดยอดมากเลยอ่ะมีแอร์ด้วยอ่ะ
แอร์ไหนอ่ะ
นี่ไงแอร์แบบเย็นเลย นี่ไงมีแอร์อยู่ตรงนี้ด้วยดูสิโอ้โหสุดยอด
หอม หอมมาก
แล้วก็หอมมากๆด้วยใช่ไหมโอ้โห สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวนะ ดูดูหนูล้างมือนะ
นี่ก่อนเรากินข้าวเราต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ เพื่อความสะอาดและสุขอนามัยนะคะ หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวสิ โอ้ยโหเราเดินมาเจออะไรเนี่ยกระปัน เราเจออะไรอะ
เจอ
ไหนอะอยู่ไหน
ปูปู
โอ้โห อุ้ยนี่ปูม้านะครับผม ปูดำอย่าไปจับเด็ดขาดนะเดี๋ยวมันหนีบมันนะ นี่แล้วก็มีกุ้งด้วยนี่กุ้งแชบ๊วย ปัดเดินฝั่งนี้โอ้โหนี่ฝั่งนี้โอ้โหมีกุ้งมังกรด้วยปัดนี้สิ กุ้งมังกรตัวใหญ่เลยนี่อยู่น้ำลึกเลยนะ
ปลานี่ไงปลา
กุ้งมังกรนี่กิโลละ สามพันเก้าร้อย บาท นี่ปูม้า นี่แล้วก็มีปลาด้วยนะปลาทะเลนะให้เลือกด้วยดูสิ โอ้ตรงนี้มีกุ้งแม่น้ำด้วยกระปัดมาดูสิ นี่กุ้งแม่น้ำ นี่นะครับกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆกันเลยโอ้โหนี่แม่สั่งมาด้วยนะ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆโอ้ยมีปลาเก๋าด้วย
เอ๊ะตรงนี้
นี่ปลาเก๋า
เต่าป่ะเนี่ยอันนี้เต่าป่ะ
ไหน
อะไรอ่ะ
อันนี้เหรออันนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้ตรงนู้นมีอะไรเดี๋ยวดูสิ ตรงนู้นมีอะไร โอ้กุ้งเต็มเลย กุ้งแม่น้ำเต็มเลย โอ้กุ้งเต็มเลยโอ้มีปลาด้วยมีปลาด้วยมีปลากระพงแน่นอนเลยเนี่ย นี่ ปลากระพง โอ้ปลากระพงเต็มเลย
กุ้ง กุ้ง
ไหน ไหนกุ้ง
เต็มกุ้งเต็มเล้ย
โอ กุ้งแม่น้ำเหมือนกันดูสิเยอะเลยอ่ะ ตัวไซส์ใหญ่ๆทั้งเลยดูสิ
ดูข้างบนก็มี
โอ้
ข้างบนก็มี
โอ้โหไป โอ้โหนี่อยู่ร้านมุมอร่อยนะครับผม ดูราคาตามป้ายเลยนะถ้าใครอยากจะมากินนะครับผม เรียนเชิญได้นะครับผมดูตามป้ายเลยราคานะ นี่แล้วก็มี ลายการซีฟู้ดนะ นี่ดูราคาตามป้ายเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะน่ารักอ่ะดูสิอันนั้นอะไรอ่ะน่ารักมาก
อันนี้กุ้งแชบ๊วยลูก
น่ารักอ่ะพ่อ
นี่ตรงนี้ก็มีโซนซีฟู้ดด้วยนะ โอ้โห นี่นะครับผม
ขอพี่หน่อยสิ
โซนซีฟู้ดด้วยนะนี่มีปลาแซลมอนด้วยโอ้โห เฮ้ยมีแมวด้วย โอ้ นี่อาหารมาแล้วดูกุ้ง เมื่อกี้เราไปดูกุ้งมานี่ กลายเป็นกุ้งแบบนี้แล้ว <laughs> นี่ข้าวผัดของกำปั่นนะ กินให้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าโรงแรมมาค่ะ โอเคไหมคะ
อืมปั่นอ่ะ
เปรี้ยวเลย
ปั่นอันนี้กุ้งแห้ง ปั่นชอบกินกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนี่กุ้งแห้งตัวเล็กค่ะ
อืม
กุ้งแห้งตัวเล็กตัวเล็ก
กินข้าวตักเข้าไปด้วยได้เวลากินข้าวแล้ว
ดูกุ้งตัวใหญ่มาก
อู้
เนี่ย
กินเยอะๆนะคะ
อู
ของโปรดหรือเปล่าเนี่ย
้
ของโปรดหรือเปล่า
บด
โอ้นี่นะครับ ตัวกินกุ้งนะครับผม
กินดูดดูด
กินแล้วก็อยู่ในท้องเนี่ย
กำปั่น
ระวัง
ชอบกินหัวกุ้งมากๆ ดูสิ ข้าวไม่กินกินแต่หัวกุ้ง <laughs> อ่า
กินข้าวให้หมดเลยนะจะได้เป็นคนเก่ง
เงียบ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 
เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆ
ดูพี่บีมที่เขายังกินเก่งเลย
อืม
ปลาซามันคือแกงส้ม
นี่ ต้มโป๊แตกนะครับผม ทะเลโป๊แตก
ไอ้นั่นก็พูดผิดแล้วก็ออกทีวีออกไปทั่วเลยนะไอ้ชิเมโนไตอ่ะชิเม็ดโนไตชิเม็ดโนไตเนี่ย